เป็นซั่นเด้พี่น้องก็ต้องให้แจกเงินเด้ เงินเดือนผู้ใหญ่บ้านก็ได้10,000แต่12,000เงินเดือนผู้ใหญ่บ้าน เงินเดือนผู้ใหญ่บ้านหลายปานใด บ่ เป็นจักปีบัดนี้ อะโธ่ เป็น <laughs> 7 ปี คิดเอาแต่เงินเดือนได้ เดือนละหมื่นปีหนึ่ง120,000 10 ปี 1,200,000อีก7 ปี บัดนี้เฮาจ่ายไปเท่าใดบัดนี้ เนี่ย มันต้องคิดบวกลบคูณหารนำ ภาษีสังคม เรียกเจ้าของ ที่ว่าเรื่องคุ้มค่า เงิน มันก็เป็นลักษณะนั้น คุ้มค่าว่าที่ว่าบริหารบ้านเมืองพัฒนา มันมีเจตนาว่าสิพัฒนาบ้านเมืองก็ธรรมดา แต่ว่ามันหั้งเมื่อย ผู้ใหญ่บ้านน่ะมันก็เมื่อย เรื่องมันสิคุ้มมันก็บ่คุ้มภาษีสังคมอีก ผู้ใหญ่บ้านก็ต้องใส่ซองสู่งาน <laughs> ผู้ใหญ่บ้านต้องใส่ซองสู่งาน ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้าน บ้านบากลงจากคน3 คน พี่น้องหลายก็บ่มันสิชนะเดะคันบ่เงินหลายนำเนาะ เงินอัดใส่อัดใส่เอาเด้ ไหนๆก็ไหนๆแล้วถอยหลังกำกุมพันสิเตะดาก ตายหน้าพุ่นเตะดากกุมพันว่าครับ <laughs> ยอมทุ่มลงเลย เป็นจั่งซั้นล่ะ ไหนๆก็ได้ลงแล้วก็สิเอาให้เป็นตัวว่าซั่นทุ่มแล้วเนาะ ก็ประกาศไป เป็นผู้ใหญ่บ้านก็ได้เฮ็ดงานสังคมงานบ้าน เบิ่งซุแนวน่ะ งานบริหาร งานส่วนเจ้าของมันก็ได้หยุดเด้บัดนี้ บ่หยุดก็น้อยลงอ่ะ เดี๋ยวก็ประชุมเดี๋ยวก็ประชุมจะประชุมหยังกระดอกกระเดี้ยบัดนี้ ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้าน อันที่เว้าเรื่องคุ้มมันก็บ่คุ้มดอก มันบ่มีรายได้หยังงบประมาณต่างๆเขาบ่ได้ผ่านผู้ใหญ่บ้าน เปอร์เซ็นต์มันก็บ่ได้ ผู้ใหญ่บ้านมันน้อย เรื่องรายได้ ว่าเรื่องการที่ว่าเรามีอำนาจที่สิบริหารจัดการหมู่บ้านมันแม่นของเรา ในเชิงบริหารสิ่งต่างๆมันของอบต.เขา ในทางเชิงฝ่ายปกครองของผู้ใหญ่บ้าน ความเดือดร้อน ความเป็นไปเป็นมาของหมู่บ้าน มันเรื่องของผู้ใหญ่บ้าน แต่แล่นนำเขาเพราะว่าพุ่นนะเขาบ่มีกระจกมันจะของใส่แต่ผู้ใหญ่บ้านน่ะ นี่ก็เรียกว่าคันสิลงผู้ใหญ่บ้านก็ มันก็ดีดอกคันคิดว่าสิบริหารบ้านเมือง มันยังเปลืองโตเฮาว่า มันเปลือง แล้วก็เป็นเกียรติประวัติให้ลูกให้หลานละเป็นผู้ใหญ่บ้าน ลูกผู้ใหญ่บ้านหลานผู้ใหญ่บ้านเลย เป็นเกียรติประวัติอยู่ นี่นะคันเราคิดในแง่นี้มันก็ไคเด้ผู้ใหญ่บ้าน เราคิดในแง่นี้มันก็ไค คิดเรื่องการ เบิ่ง ช่วยเหลืออนุเคราะห์ไทบ้านได้ไคเอาจริงๆมันก็เปลืองตัวล่ะส่วนหลายนะเปลือง งานเฮาหนึ่งงานที่เฮาเฮ็ดเป็นหลักอยู่แต่เก่ามันก็บ่ได้เฮ็ด งานที่เฮาเคยเฮ็ด ก็บ่ได้คือเก่า ไปบ่ได้ค่าประชุม เนี่ยปลัดยังรู้จักดี เอิ้นประชุมผู้ใหญ่บ้านดู <laughs> ออกงานแปดซุมื้อว่าซั่น ผู้ใหญ่บ้านเอางานนั้นเดี๋ยวก็งานนี้มา ออกงานก็ใช้จ่าย อันไทเฮียน เห็นดีเห็นงามนำมันก็ใครไปได้อยู่เด้ผู้ใหญ่บ้านเนาะ อันไทเฮียนบ่เห็นดีเห็นงามนำก็โอ้พันโดนก็ลาออก มันรับบ่ไหว คือเวียกเจ้าของนี่บ่ได้แทบสิบ่ได้เลยเด้ เป็นผู้ใหญ่บ้าน เวียกงานเจ้าของเจ้าสิบ่ได้งานสังคมไปสู่งานเนาะ ใครแต่บ่ไปแต่แต่งแก้นี่ <laughs> ไปหมดสู่งาน ขึ้นบ้านใหม่ลงบ้านเก่าเอาเสาลงหลุมแม่นหมดแล้วนะ <laughs> แม่นงานผู้ใหญ่บ้านหมดแล้ว กิจกรรมต่างๆในหมู่บ้านแม่นบัดนี้มันวัดแต่บ้านเจ้าของบัดนี้ในกลุ่มที่รู้จักกัน ไปประชุมพ้อกัน บ้านนั้นสิเป็นงานเขาก็เอาซองให้ผู้ใหญ่บ้านเนาะบ้านนี้สิเป็นเขาก็เอาซองให้ผู้ใหญ่บ้าน ให้ซุบ้านเนาะ <laughs> ก็เลยมีงานซุมื้อ ใส่เป็นอยู่ติ20 บาท <laughs> ใส่ซองใส่เป็นอยู่ติ20 บาทผู้ใหญ่บ้านบ้านนี่ <laughs> ใส่บ่เป็น เอาหน้าเอาตาไปก่อนอยากอายเพิ่นว่าซั่นการขี้ลายก็100เนาะ ว่าซั่น <laughs> นี่แหละงานสังคมมีซุมื้อบัดนี้ คิดเอาคันมีซุมื้อ มีแปรซุมื้อ เดือนหนึ่งก็ คันสมมุติว่ามี มัน30มื้อมีจัก25มื้อเนาะบ่ได้ไปงาน <laughs> บ่ได้ออกงาน งานศพก็ได้ไปเนาะงาน ศพ บ่แม่นไทบ้านเจ้าของในบ้านใกล้ๆกันนะมันรู้จักกันอบต.ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเอิ้น ไปเป็นผู้มีเกียรติให้เพิ่นว่า อย่างขี้ร้ายก็100เนาะแม่นบ่ล่ะมันทั้งมีซุมื้อบ่ได้เสียงตึมตั้มตึมตั้มอ้อมข้างอ้อมแอวอยู่ บ่ไปเฮ็ดจั่งใดหมู่เพิ่นก็มาบ้านเฮาว่าซั่น ก็ได้ไป อัน25มื้อ มันก็ 2,500 <laughs> มันก็บกลงไปแล้วแม่นบ่ ได้คิดค่าน้ำมันนี่ <laughs> นี่แหละเงินเดือนมันก็หมดแล้วนี่ก็ยังว่าคิดแง่ที่ไป จัดการดูแลบ้านเมืองมันก็ธรรมดาเป็นปกติ ก็ได้อยู่ เพราะว่าคันสิคิดเรื่อง ที่เอาเงินเดือนมาร่ำมารวยอุ๊ยอย่าฝัน มันบ่มีรายได้แนวอื่นนำ งบประมาณต่างๆมันผ่านทางอบต.ส่วนของผู้ใหญ่บ้านเนี่ย มันบ่ค่อยมีซ้ำเนาะ โครงการของผู้ใหญ่บ้านมีตั้งแต่ของหลวงมาแจกกันล่ะ ที่แจกผ้าห่มแจกนั่นแจกนี่ผ่านผู้ใหญ่บ้านซุมื้อนี้เขาผ่านให้บ่บุนี่ โครงการแจกต่างๆ ของอบต.เขาเจ้าไข่ มันมีงบประมาณมากเขาเจ้าก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วมันหัก 5% 15% เนี่ยมันเป็นเรื่องปกติ มันถูกต้องตามกฎหมายอยู่แล้วนะ เรื่องปกติอยู่แล้ว 5% ผู้ละ 5% ให้หยังจังซี่ มีโครงการมา มันผ่านมา มันก็ได้เป็นปกติของเขาเจ้าอยู่แล้วถ้าผู้ใหญ่บ้านบ่มีหยังแล้ว โรงพยาบาลคิดดีแล้วบอกก็จังว่า <laughs> คิดดีแล้วบอก คิดที่สิเฮ็ดงานสังคม เบิ่งบ้านเบิ่งเมืองใครอยู่ ดีอยู่ วันนี้ใหม่ๆก็ดีใจนำกันแต่ว่าคันโดนไปผู้ผัวเฮ็ดเวียกผู้เดียวผู้เมียเฮ็ดเวียกผู้เดียวจมเป็นเด้วันนี้เนาะ <laughs> โอ้ย จมเป็น แต่เก่าก็เฮ็ดนำกันอยู่เฮ็ดเวียกเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็เฮ็ดนำกันอยู่บัดนี้เฮ็ดผู้เดียวเว้ย ผู้หนึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านลงไปทงบ่เป็นย่านเล็บมือดำเล็บตีนดำมันเข้าประซุ่มอยากอายหมู่เว้ย <laughs> เอ้าก็สุแนวล่ะเนาะ <laughs> แต่งโตแล้วโก้แต่ใส่สีกากีเนาะ มันเป็นไปจังซั่นเด้ ยิ่งซุมื้อนี้ มันทันสมัยมีไลน์กลุ่ม ซุ่มบ่ซุ่มก็นัดกันไปซุ่มอยู่พอปานนั้น เห็นบ่อบต.ซุมื้อนี้ อันเขามีเมียน้อยกัน ก็เป็นนำไปประชุมดูนี่เด้อบต.บ่แม่นแนวอื่นเด้ นัดซุ่มนัดซุ่มเขาบ่ซุ่มก็ซุ่มแต่เจ้าของ <laughs> อยู่พอปานนั้นแหละเนาะซุ่มแล้วก็ไปเลี้ยงว่าซั่นว่า นี่ล่ะเป็นจังซั่นล่ะ เฮาพิจารณาเบิ่งดีๆมันก็เป็นไปจังซั่นอีหลี ส่วนใหญ่ก็มีแต่ซุมผู้ใหญ่บ้านอบต.ล่ะยาก พากันมา อาบน้ำมนต์มาสิออกเมียน้อย <laughs> หาลังซุ่มก็มาออกเหล้าหาลังซุ่มก็มาออกเมียน้อยโอ้ยากอีหลีตัวเรา แล้วก็จะไปประชุมพ้อกันดู มันบ่คือสมัยตะกี้เด้ สมัยนี้มันทันสมัยนะมีโทรศัพท์มีไลน์มีหยัง กลุ่มกันผู้ใดเอาหยังลงก็เห็นหมด ได้เว้าได้แซวไปใจมันก็เปลี่ยน คนน่ะ เป็นจั่งซั้นล่ะ จิตใจมันก็เปลี่ยนไปนำ ตะกี้มันบ่ได้สังคมกว้างขวาง พอได้เป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นอบต.เนี่ยมันกว้างขึ้นมาอีก มันเห็นกันหลาย จิตใจมันก็แตกไปนำ อันว่าสิเป็นอบต.หรือบ่เป็นแท้ๆดอกเลยไปเป็นเอาเมียน้อยจังซี่นะ <laughs> ผู้ใหญ่บ้านก็บ่เป็น <laughs> เอาเมียน้อย เป็นจั่งซั้นเด้สมมุติเห็นหลายอยู่แทบทุกบ้านเลย <coughs> เอา ผู้สาวก็มัก คนในเครื่องแบบ แต่กี้ก็มีเงินอยู่เขาก็บ่มักเด้มีเงินเขาก็บ่มักมันบ่มีเครื่องแบบบ่ได้แต่งตัวบ่โก้แหมใส่สีกากีเขาก็ทรงโก้กันนะนี่เป็นจั่งซั้น เป็นจั่งซั้นคนน่ะ เว้าพื้นกับเจ้าเนาะ <laughs> เว้าพื้นอบต.เว้าพื้นผู้ใหญ่บ้าน นี่ล่ะเว้าเรื่องการเป็นผู้ใหญ่บ้าน ต้องเสียสละ ไทบ้านไทเมืองเฮ็ดให้เป็นตัวอย่างไทบ้านไทเมืองนำ ลูกบ้านนำ มันสำคัญน่ะ มันสิเป็นโกโก้ซื่อๆเกี่ยวกับการ จัดการบ้านเฮา เฮ็ดให้มันเป็นระเบียบเข้าไปถูกใจแน่บ่ถูกใจแน่คันเฮ็ดดีก็เสมอโตเฮ็ดขี้ฮ้ายบาดเดียวเขาว่าด่าอยู่เบิดปีบาดนี้ ก็จังว่ามันเปลืองนั่นแหละมันเปลืองโต เปลืองทุกอย่าง ผู้ใดที่มาหลวงพ่อว่าสิลงผู้ใหญ่บ้านคิดดีแล้วบ่ว่าซั่นก็เลยว่า พากันคิดดีแล้วบ่สิเป็นผู้ใหญ่บ้านเนาะ ก็ได้ว่าให้ดูแถวนี้ เป็นผู้ใหญ่บ้านมันเปลืองโตแท้นี้ว่าซั่น งานต่างๆในบ้านนี่แล่นไปสู่งาน ต้องไปสู่งานบ่ไปเขาก็บ่ได้เขาบ่เห็นหน้าผู้ใหญ่บ้านเขาสิเครียด มาลูกบ้านเฮา บ้านอื่นก็ได้ไป นั่นล่ะมันเรื่องมันเปลืองตัวงานเจ้าของนี่แทบสิบ่ได้เฮ็ดเลย ผู้หนึ่งเฮ็ดงานผู้หนึ่งบ่เฮ็ดงานเหลียวบ่สิ่งแต่น้อยเบิ่งกันดูเด้เนาะไทเฮียนเนาะ <laughs> สิ่งแต่น้อยเบิ่งกัน เป็นจังซั่นล่ะ เว้าพื้นกับเจ้าผู้ใหญ่บ้านอบต.ซื่อดอกมันมักเป็น ช่วงนี้ ปกติปีนี้ ระยะนี้นี่แม่นอัน ปีกายนี่ไปแจกของน้ำท่วมน้ำนี่ตีแหลกเขาเลยเด้ปีนี้คือสิไข่ดอกบ้านถ้ำก็สิ บ่ท่วมดอกที่มันฮอดแต่มีฝน บ้านถ้ำก็ได้ บ่พอสิท่วมดอก แต่มันตกคือเมื่อคืนน้ำนี่ตีแหลกก็บ่ไปอีหลี โอ้เมื่อคืนนี่เอาคักอยู่ฝนน่ะ เมื่อคืนวานนี่ก็ตกสาใจอีหลี ดีว่าเฮามันเป็นบ้านโคกบ่พอสิได้คิดเรื่องน้ำท่วม หมู่อยู่บ้านถ้ำนี่ก็สิคิดอยู่แน่ล่ะหาน้ำชัยภูมิลงมา น้ำชัยภูมิลงมาทับถม เติบหนึ่งอยู่ น้ำซีมันก็ตื้นเขินขึ้นมานำ จริงๆนั่นน้ำมันก็สิประมาณเก่านี่แหละทุกปีเนาะ น้ำมันสิประมาณบ่มัน ทุกปีของตะเก่านะ น้ำก็สิประมาณเก่านี่แหละเต็มฟังซี่พอดี เต็มฟังบัดนี้ซี่มันตื้นขึ้น ดินมันไหลลงมาเซาะลงมา น้ำซี่มันตื้นขึ้นแล้วมันก็สิ น้ำท่อเก่ามันก็เลยท่วมฟังขึ้น เป็นจั่งซั้น ทางเขาเจ้าก็ไปทางโกสุมก็เห็นเขาเจ้าเฮ็ดแนวกันพังกันหยังน้ำฟังซี่นะ แนวกันพังไว้อยู่ อันดินพังซี่บ่ได้พังลงมันก็สิค่อยๆดีไปนะมันสิเซาตื้น 2 ปีซ้อนกัน บ้านท่ามกินแต่ข้าวแจก บ่ทันตายเด้ กินข้าวแจกอะเห็นบ่ ไปหยังล่ะไปแจกข้าวว่าซั่น <laughs> แจกข้าวที่บ้านท่าม ปีกายนี่อยู่วัดมีข้าวหลายอยู่ พอได้สีไปหมดหลายตันอยู่เด้แต่ข้าวอยู่วัดน่ะ ข้าวที่โยมเฮาเฮ็ดนาไว้น่ะ มันมีหลายอยู่ไปเฮ็ดไปสีไปแจก ปีนี้บ่มีแล้วก็มันท่วมอีกก็บ่มีข้าว ปีนี้บ่มีข้าว ข้าวอยู่วัดบ่มีแล้วล่ะ บ่ได้ไปแจกละ แจกก็สิต้องหาใหม่แต่ว่าอย่าท่วมเถอะว่าเนาะรู้ตนชาติอยู่ ท่วมเลี้ยงกันมาฮอด3 ปีก็ได้อุกอังแห้ง ให้ได้กินข้าวหน้าปีดีๆแหน่ว่าซั่น ข้าวหน้าปังมันแข็ง ข้าวหน้าปังมันก็นิ่มแล้ววะมันเป็นน้ำพันมันแต่ว่าข้าวเจ้านี่เป็นขมๆสมัยอยู่ ไปนอนอยู่โรงเรียนสังทองตั้งแต่ปี21ก็เจ้าข้าวหน้าปังนี่ล่ะมาแจก ข้าวแข็งๆ หุงกินเข้าไปกระเทิงทายบัดนี้ข้าวก็ขมๆแข็งๆ กินข้าวแจก นี่แหละ บ้านตายก็ได้กินข้าวแจกเพิ่นแจกข้าวหาแจกข้าวให้ <laughs> ซุ่มน้ำท่วมนี่ก็เฮ็ดนะ <laughs> กินข้าวแจก ยังว่าอย่าท่วมมันก็เจ้าสุปีแล้วครับ แต่รู้ตนศาสตร์ บัดพอสิได้แล้วข้าวมันเริ่มม่านเริ่มสิถอกแล้วก็มาน้ำท่วม ปีใดกับปีเก่าห้อยเก่า ก็บ่ไหวแล้วล่ะซุ่มเฮ็ดก็หมดกำลังใจ รัฐบาลก็ซอยไร่ละ1,000สิได้เท่าใด ประมาณนั้น บ่คุ้มกันน่ะ บ่คุ้มกับลงทุนค่าไถค่าหว่าน ค่าปุ๋ยค่ายา ค่าเกี่ยว แต่ว่าปีแนวมันหมดหลายกว่านั้นอีก นี่มาถ้าเอาเงินพันโอ้ย บ่พอละ คันบ่ท่วมมันก็สิ ยิ้มที่หัวได้แหน่ไทบ้านท่าม แต่บ้านโคกก็ มันมีสองอย่างปีนี้ ตอนแรก ภัยแล้ง ฝนบ่ตก ตอนท้ายนี่ภัยน้ำ หม่องคุ้มเนี่ยก็น้ำมันหึมมันยังมันอยู่แล้วก็เน่าหมดพุ่นนี้ มันธรรมดาเลย มันตกอยู่ ครึ่งเดือนบ่ขาดจักมื้อบ่ว่าหั่น เดือนกันยาเต็มเดือน แปะเต็มเดือนพุ่นนี้ บ่ขาดแทบสิบ่ขาดจักมื้อ น้ำในเขื่อนก็เจ้าปล่อยถิ่มหมดแต่ปีกายนี่มันก็ฮอดแต่สิมี 50% ในเขื่อนน่ะ คันเขื่อนบ่ปล่อยมาทับเฮาอีกก็บ่เป็นหยังละบ้านท่าม ยิ้มได้เลยล่ะ สุปีเฮาซ้ำนี่เฮาไปแจกของ ไปแจกน้ำท่วม ปีนี้อย่าให้ได้ไปแจกเขาเนาะ บ้านถ้ำก็ได้ ให้ได้ไปแจกเขาให้ได้สมบูรณ์พูนผลสุผู้สุคน รับพรซะได้ <coughs> ยะถาวาริวหาปูราปาริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจฉิตังวัติตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโดปนะระโสยะถามณิโชติลาโส ยะถา สัพพะโลโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อาภิวาทนาสิลิสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง จยาสิทธิธนังลาภังโสทิภาคยังสุขังพลัง เส ลิอายุจวันโนจาภุคังวุธิจยสวา สันตวัสสะจายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสทิภาวันตุเต